วันนี้เป็นวันที่ดี อย่างวะ พูดอะไรของมึง
สีม่วง
ไม่ได้แดกกูหรอก นี่แกทนสีม่วงได้ไงวะ
เยี่ยมสีม่วง
ลุงขอหนึ่งแก้ว
ได้สิ
เท่าไหร่ครับ
สิบล้านบาท
ว่าไงนะ ให้ตายสิ ใครมันมาอะไรตอนนี้วะ
นี้แกหลบได้ก็ถือว่าโชคดีไปนะ และรู้ไหมหุ่นยนต์ที่ฉันสร้างมามีพลังในการ
มึงพูดมากจังวะสีม่วงสีม่วงสีม่วง
ขอโทษ เดี๋ยวก่อน ฉันถูกจ้างมา
จ้างมาโดยใคร
กูเอง
กินอะไรดีคิดไม่ออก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 
กินแมวดีกว่ามึงอย่าหนี
นี้มึงคิดว่าการต่อสู้ของมึงจะทำอะไรกูได้หรอ
พลาดแล้วล่ะสีม่วง
ชิบหาย นับวันยิ่งมีคนแข็งแกร่งมากขึ้น เราจะ นี่คือกระเป๋าบินหรือเจ็ตแพ็คคนที่ใส่จะสามารถบินได้อย่างคล่องแคล่วและ เฮ้ย บินดีๆหน่อย
โอ้พระเจ้า
เวรกรรม ช่างมันเถอะเรามาสปอนเซอร์
นั้นไงเราจับผิดมันได้แล้ว มันปล่อยเพื่อนตัวเองเดี้ยงเพื่อทำคลิปที่เห็นแก่ตัวของมัน
ใช้ใช้คุณมาทำแบบนี้ไม่ได้
ใช่ครับผมเห็นแก่ตัว
ว่าไงนะ
ว่าไงนะ
คำที่พวกแกจะพูดต่อไปคือเธอรีบหยิบโทรศัพท์มาถ่ายมัน
เธอรีบหยิบโทรศัพท์มาถ่ายได้ไงวะ
สีม่วง